สวัสดีครับผมมาพบกับ O jo ชาแนล กันอีกเช่นเคยทุกวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์นี้ ผมมาทำเมนูคลายร้อนแล้วก็แก้หิวคลายร้อนนะนี่ผมมาทำหน้าปลาแห้งนะครับผมที่สำหรับเอาไว้กินกับข้าวเหนียวมูน เอาไว้กินกับแตงโมที่แตงโมที่เรานำไปแช่เย็นหวานหวานเย็นเย็นชื่นใจนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันเลยครับผม ไปเลยมาดูส่วนประกอบของหน้าปลาแห้งเรานะครับผม ประกอบด้วยนี่เลยครับปลาช่อนครับเนื้อปลาช่อน ปกติจะใช้แดดเดียวหรือว่า ปลาช่อนที่อบนะแต่ของเรา แดดไม่มีเนาะ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็เลย ไม่ได้ไปตากแดดนะครับก็เลยกลายเป็นปลาสดนะแต่เราจะเอาไปทอดแทนทอดแล้วเรามันจะมาซับน้ำมันแล้วเราค่อยเอามาอบอีกทีนะครับผม อันนี้เป็นเกลือน้ำตาลทรายหอมแดง ทุกคนจะเห็นไหมครับอันนี้เป็นน้ำนะเราจะทำการเอานี่เลยนะทุกคน เอาเกลือลงไป อันนี้เอาเกลือลงไปรู้ไหมครับเพราะอะไร ไม่รู้นะ มันอาจจะมีหลายสูตรนะครับผมแต่ว่าสูตรของผมนะ จะเอาหัวหอมแดงเนี่ยลงไปแช่ทุกคน แช่ทิ้งไว้นะครับ เพื่อที่ว่าอะไร แช่ทิ้งไว้เพื่อที่ว่า มันจะได้ลดไอ้ความแสบความไอ้เนี่ยฉุนของ หอมแดงลงนิดนึงนะครับผมเวลาเราซอยจะได้ไม่ต้องน้ำหูน้ำตาไหลกันเนาะ ส่วนอันนี้ การซอยกันเลยนะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับเคล็ดไม่ลับง่ายๆครับผมเอาหอมแดงแช่น้ำเกลือไว้สักประมาณห้านาทีครับ สิบโลก็ไม่แสบตาครับ ไม่ต้องมานั่งเช็ดน้ำหูน้ำตานะ แช่ไว้ห้านาทีนะสิบนาทีนะเคล็ดไม่ลับของผม สบายสบายเนี่ย ชิลเลยครับผมเมื่อก่อนนะยังไม่ได้สูตรนี้นะเอาเถอะครับแค่หัวเดียว น้ำตาแตกนะครับ น้ำตาแตกลืมหูลืมตาไม่ขึ้นอ่ะ ตั้งแต่ได้สูตรนี้มา ฉุนแล้วก็ไม่แสบตานะครับผม ไม่หวงเลย ยินดีที่จะ บอกต่อนะเราเจอเคล็ดไม่ลับ อะไรก็แล้วแต่สามารถบอกกันได้แนะนำกันได้ ครับผมนี่นะเสร็จไปที่เรียบร้อยครับผม หอมแดงซอยนะ สบายสบายครับผมไม่แสบตาไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับผมถ้าใช้เคล็ดไม่ลับของผมแล้วลอง ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม น้ำมันลงไปนะเพื่อเจียว พอใส่น้ำมันลงไปนะครับผม ทำการเอาหอมลงไปเลยนะทุกคน หอมแดงนี่เราเจียวเสร็จปุ๊บเราสามารถเก็บไว้ทำกับข้าวหลายอย่างได้นะครับทำอาหารหลายมื้อได้ แต่เราจะไม่ใช้หมดนะเราจะใช้แค่ส่วน ปกตินี่ถ้าหอมแดงถ้าเริ่มหอมแล้วนะครับผมหอมเจียวของเรา เริ่มเหลืองแล้วเหลืองสวยเหลืองหอม สีเริ่มน่ารับประทานแล้วทุกคน พัก บนข้างนอกนะ ไม่แช่อยู่ในน้ำมันไงเพราะว่า ยิ่งแช่ไปก็ยิ่ง กรอบยิ่งเหลืองลงไปแล้วก็ ทำให้หอมแดงของเราขม หอมเจียวของเรา ผมไม่น่ารับ นี่ครับผม หอมเจียวของเราที่ เราเจียวเรียบร้อยแล้วนะเรา ทำการทอดปลากันเลยนะอันดับแรกใส่น้ำมันนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าปกติเขาจะใช้ปลา แดดเดียว ปลาช่อนแดดเดียวเอาไปย่างเนาะ ย่างแล้วก็ค่อยมาแกะก้างแล้วโขลกแล้วก็ค่อยไปคั่วให้แห้งนะ หรือว่าไปอบให้แห้งใช่ไหมแต่ว่าเราไม่มีไงแล้วบรรยากาศก็ ยังไงก็ไม่รู้สะดวกเอาพูดง่ายๆคือสะดวกต่อต่อเราครับผม สะดวกในการทำ อะไรสะดวกก็ทำไปเลย ไม่มีความผิดอะไรทั้งสิ้นนะครับผม แต่วันนี้O jo ก็ สะดวกอย่างนี้แหละก็ทำอย่างนี้เลยครับผม จากนั้นก็ปิดฝาทิ้งไว้ก่อนนะ ปิดฝาทิ้งไว้สักครู่ ให้ปลาเขาสุกก่อน ครับผม สุกเหลืองสวยเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเอาไปแกะก้างออกนะแล้วเรา เอาไปยีให้ละเอียดจากนั้นเรามาคั่ว เพื่อที่จะว่าจะเอาไปทำ หน้าปลาแห้งแสนอร่อยของเรานะครับผม เดี๋ยวเราทำการเอาปลาไปแกะก้างกันเลยครับ
ครับเราเอาเอาไปคั่วให้สุกกรอบเลยนะครับ เพื่อเอาเอาไปตำนะ
ทำการผัดเลยนะครับ เราจะผัดรวนจนเขาแห้งสนิทนะ ได้แล้วครับผม ใกล้แล้วครับผมทุกคนนี่ ใกล้จะเหลืองกรอบแล้วนะ นี่ครับผมเนื้อเขาเริ่มแห้งนะ สวยเลยครับผมแห้งสวยเหลืองนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไปโขลกกันนะครับผมโขลกให้เขาละเอียดกว่านี้นะ จากนั้นเราทำการโขลก ให้ละเอียดนะ ถ้าละเอียดแล้วเดี๋ยวเราก็ตักขึ้นเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับผม แหลกละเอียดแล้วนะเดี๋ยวเรา ทำการในนี่เลยตักแล้วก็เราไปปรุงรสกันนะครับผม จากนั้นทำการในนี่เลยนะครับ ผัดให้เขาเหลืองแล้วก็เบาเลยนะครับผมให้แห้งที่สุดเท่าที่จะแห้งได้นะ มีส่วนก้างบ้างเล็กน้อยก็เราก็เก็บออกนะครับผม นี่เหลืองแล้วนะครับผมจากนั้นเราก็ทำการ เทน้ำตาลลงไปนะ เทน้ำตาลลงไปผัดนะครับผม จากนั้นก็ทำการเทหอมแดงลงไปเลย แค่นี้ครับผม หน้าปลาแห้งของเราก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่น่ารับประทานใช่ไหมครับผมเนี่ย สุดยอดเลยครับผม หน้าปลาแห้งสูตร O jo ชาแนล นะครับผม อย่างนี้พร้อมที่จะเสิร์ฟกับข้าวเหนียวมูน หรือว่า แตงโมแล้วครับผมนี่ สุดยอดเลยครับทุกคน นี่ครับผม สูตร O jo ชาแนล นะครับผม เรียกว่าเป็นเมนูที่ ค่อนข้างจะอร่อยมากสำหรับหลายๆคนนะ ที่สำคัญนะครับผม สำหรับคนที่ไม่ชอบทานเนื้อไม่ชอบทานหมู มาทานเมนูนี้รับรองถูกใจแน่นอนครับผม กับเมนูหน้าปลาแห้งข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งแตงโมหน้าปลาแห้ง แตงโมก็เย็นหวานฉ่ำเลยครับผม ส่วนข้าวเหนียวมูนก็ หอมกลิ่น กะทินะครับผม ทำกันใหม่ๆสดๆเลยนะครับผมนี่ เมนูของวันอาทิตย์เรานะ นี่ครับผมข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งของเราน่ารับประทานใช่ไหมนี่บายโอโจ นี่เลยครับผม ข้าวเหนียวมูนหน้าปลาแห้งนะ นี่ครับผมนี่ ครับผม การันตีเลยนะครับผมว่า ฝีมือเราอร่อยที่สุดในโลกแน่นอนครับ วันนี้มาทำ หน้าปลาแห้งกับข้าวเหนียวมูนแล้วก็ แตงโมนะครับทานร่วมกันอร่อยที่สุดเลยครับผมวันนี้ นี่นะ หน้าปลาแห้งทานกับอะไรก็อร่อยฮะ เป็นอาหารว่างก็ได้เป็นกับข้าวก็ดี รับรอง ถูกใจกันทั้งครัวเรือนแน่นอนครับผม ลองทำดูนะครับผม ผมเชื่อว่า ฝีมือของทุกคน ทำด้วยตัวเองอร่อยแน่นอนครับผม ผมทำครั้งแรกผมยังบอกว่าฝีมือผม อร่อยเลยครับผม เพราะว่า เราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองใช่ไหมครับว่าฝีมือของเรา มันต้องอร่อยไม่แพ้ใครอยู่แล้ว ฉะนั้นลองทำดูครับผมแล้วจะถูกใจครับ อย่างนี้ เป็นไงบ้างครับผมหวังว่าถูกใจนะครับผมถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ O jo ชาแนล ด้วยนะครับผมวันนี้มาทำหน้าปลาแห้งกินกับข้าวเหนียวมูนแล้วก็กินกับแตงโมเย็นๆหวานชื่นใจนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับมาเป็นกำลังใจให้ O jo ชาแนล กันเยอะๆนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะ วันนี้ O jo ชาแนล ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย